ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง Sexy Link นะครับ ประเด็นของเราในวันนี้น่าสนใจมากครับเจครับ
ยังไงพี่
โลกเรามันมีวิวัฒนาวิวัฒนาการมันเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน
ครับ innovation
ถูกต้องแล้วครับ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเจอาจจะเคยได้ยินโรงหนังที่เขาเรียกกันว่าโรงหนังชั้นสอง
เป็นอะไรยังไงพี่ผมไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องจริงเหรอ
บ้ารู้บ้างดิแหม
ทุกวันนี้โรงหนังชั้นสองแทบจะไม่เหลือแล้วใช่ไหม
แต่มันยังมีอยู่ครับ
มีอยู่แต่น้อยมากอย่างพารากอนเนี่ยโรงหนังอยู่ชั้นหกเนี่ย
ครับผมใช่
ใช่ ต้องขึ้นบันไดเลื่อนไปทั้งหกชั้น
โอ้พี่พี่ผมขอโทษนะพี่ผมขอโทษนะพี่ปล่อยพูดอย่างนี้ผมไปไม่เป็นครับพี่
โรงหนังชั้นสองเนี่ยไม่ใช่โรงหนังที่อยู่ชั้นสอง
เออ ครับ
เนี่ยโง่ปะเนี่ยฮะเชื่อได้ไงไม่กล้าด่าคุณผู้ชมขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เออ นี่ นี่น้องหัวเกรียนเขาแก๊งใหญ่นะเขาแก๊งใหญ่นะมาเยอะแล้วพี่ไปตามโรงเรียนระวังเขาปิดโรงเรียนนะ
ไม่ได้ มาเยอะ โดนโดนบ่อยโดนบ่อยด้วยเนี่ย
<laughs> โอเค
นี่เรื่องเรื่องคือโรงหนังที่เขาเรียกว่าหนังชั้นสองหรือว่าโรงหนังควบหรือว่าโรงหนังโป๊เนี่ย
ครับ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะมีเยอะมากเลย
มันฮิตมากเลยเหรอจริงป่ะ
ทั่วทุกเมืองครับ ใช่ครับเขาบอกมีกันเป็นสิบหรือเป็นร้อยโรง
แล้วเขาก็บอกอีกด้วยนะครับว่าในแต่ละโรงเนี่ยเขาไม่ได้ฉายกันทีละเรื่องเขาฉายทีสี่ห้าเรื่องควบเลยใช่ไหม
ครับ ครับ อ่าเรียกว่าหนังควบไง
อืม
นะครับทุกวันนี้กลายเป็นโรงหนังคอมไปแล้วใช่ครับ
ของนักคอมเหรอฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ของนักคอมชวนชื่นนะฮะ
หนังที่เขาดูเนี่ยเน้นท่าคอมครับ
อ๋อ
เรื่องมันนอกประเด็นแล้วล่ะเรื่องเรื่องคือจากร้อยร้อยโรงเนี่ยทำไมทุกวันนี้มันถึงเหลือแค่ประมาณ
อืม
ห้าหก โรงในกรุงเทพเท่านั้น
อืม
สามโรงเนี่ยอยู่แถววงเวียนใหญ่
คือแถวฝั่งธน
ใช่ครับ
อืม
อีกโรงหนึ่งจะอยู่แถวสะพานควาย
ครับ
นะครับและอีกโรงหนึ่งพี่ก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
อ่าแถวสะพานควายที่บ้านพี่เลยนี่ใช่ไหมโอ้โหไปบ่อยปะ
นะฮะ ใช่ใช่ อ่าไม่บ่อยมากครับ มาเฮ้ยไม่เคยไป
<laughs> เฮ้ย
นะครับซื้อไปซื้อได้แผ่นแล้ว
แต่สามโรงเนี่ยใกล้โปรดิวเซอร์
ใช่
เราเลยต้องมาพูดกันเรื่องนี้นะ
เรื่องของเรื่องคือน้องๆทุกวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสนะครับได้เข้าไป พบปะกับประสบการณ์แนวนี้ก็เลยอยากเล่าสู่กันฟัง
และเคยถามน้องๆเขาบ้างไหมว่าน้องๆเขาต้องการที่จะไปประสบการณ์มีประสบการณ์อะไรแบบนั้นหรือเปล่า
มันก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อย่างหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ เอช ดี ที่บ้านชัดกว่าเอ่
ใช
อ
ใช่ไหมโอ้โหเห็นเป็นเม็ดๆเลย
เออ เออเหงื่อ
ครับ สิวหูดกลากอะไรเงี้ยใช่
เห็นครบเลยแหละ
เห็นครบเลย
เห็นครบเลย
มาเป็นเม็ดๆหัว
บางทีต้องมองผ่านบ้างมองผ่านบ้างหรือไม่ก็ต้อง
ดำๆ ครับ
skip หรือ fast forward ไป ที่เราพูดถึงอะไรพี่
เริ่มเลอะเทอะนะครับเรื่องเรื่องคือสมัยก่อนเนี่ยมีหนังพวกนี้เยอะสำหรับน้องที่ไม่เคยเข้าถึงว่าเป็นยังไงเนี่ยนะครับ
ครับ
โรงหนังชั้นสองเนี่ยเขาว่ากันว่าจะมีอัตราการเข้าชมเนี่ยนะครับไม่ค่อยแพง
อืม
ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
อืม
จะเขียนโปรแกรมหนังเลยว่าวันนี้มีเรื่องอะไรบ้าง
อืม
ไทยกับไทย ญี่ปุ่นจีนฝรั่งมอนเตเนโกร
ฝรั่ง สัตว์บ้าง
ครับมีมีนะมีนะใช่ครับ
อ่ามีบ้างฮะ ก็คือแล้วแต่ว่าเขาจะเอาเรื่องไหนมาฉาย
ใช่ Horseman ใช่
อืม
ก็คือม้ากับผู้ชาย
โอ้โห
Horseman
มันจะเข้าไปยังไงวะพี่
คำว่าเมียงูเนี่ยเริ่มมาจากโรงหนังควบนะ
จริงป่ะพี่
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
ตอนนั้นเนี่ยสู้งูเหลือม
โอ้โห
ถ้าพี่จำไม่ผิด
งูเหลือมนี่บุ๊บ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 
น่ากลัวมากเขาเอางูมารัดเอวใช่
ฮะ สยองขวัญมากสยองขวัญมาก
แล้วก็เอาหางงูจิ้มตูด บ้าที่พูดเล่น ซึ่งเรื่องของเรื่อง
พี่ผมไม่ไหวแล้วพี่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ไม่จริงไม่จริง
อ๋อ
อันนี้พี่พูดเล่น
ไอหัวเกรียนมันมันนั่งเครียดอยู่เลยเฮ้ยอยู่ไหนวะไม่มันกำลังแบบอยู่ไหนว่าจะไป
เขางง เดี๋ยวตีตั๋วรถเมล์ไปดูแล้วเนี่ยแถวสะพานควาย
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ซึ่งคนที่ดูเนี่ยก็จะอยู่ในวัยเกณฑ์อาจจะเป็นที่โตเข้ามาหน่อยนะสักสิบห้านะครับ
อืม
ก็เริ่มแบบว่าเข้าสู่วัยอยากรู้อยากเห็นจนถึงวัยสักสามสิบ
คือ คือฮอร์โมนของคนเราเนี่ยนะมันมันจะมาในช่วงอ่า
ครับ ขนขึ้น
อะไรประมาณ
ภาษาอังกฤษคือ puberty หรือว่า
เออ
ขนแรกแย้มงอกออกมาจากหัวหน่าวของเรา
ขนเพชรนั่นเองใช่แล้วนะครับก็คือจะเริ่มสงสัยเริ่มจะมีข้ออยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะเรียนรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยมาพูดให้ฟังกันนะฮะว่าในโรงหนังชั้นสองเนี่ยที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันฉายหนังอะไรข้างในเขามีกิจกรรมอะไรทำกันบ้างอะไรแบบนี้นะฮะเราจะมาพูดให้ฟังกันแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีความอันตรายอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ อ่ามีอารมณ์ทางเพศ ครับ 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 สูงมากครับที่จะพูดนี่คือแนะนำไม่ให้ไป
ใช่ไหมพี่ ครับ
เพราะว่าข้างในโรงหนังเนี่ยนะครับอย่างที่พี่เจบอกมันมีกิจกรรมจริงๆครับ
ใช่ครับ
มันไม่ได้เป็นกิจกรรมแค่ดูหนังอย่างเดียว
การดูด
ดูดอม หึง
แล้วมี
หวง
มีเชื้อแบคทีเรียอยู่เยอะมาก
คือต้องบอกนะว่าคนที่ไปดูเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่มีผู้หญิงมาดูเลยน้องๆเพราะฉะนั้นน้องๆหนุ่มๆผู้ชายเอ้ยไปดูหนังโป๊ห้าสิบบาทลองไปดูกันไหมอะไรเงี้ยอย่าไปเด็ดขาดครับ
ครับ อ่า ครับ
เพราะไปถึงข้างในเนี่ยจะเต็มไปด้วยเราเก้งกวางกวางเรนเดียร์
อืม
นะครับสมัน
รอพร้อมเลยแหละรอพร้อมเลย
พวก พวก พวกนี้เนี่ยเขาคือ หน่วยแนวรบชายแดนเลยนะเขาพร้อมรบเสมอ
ครับ อืม
ตากล้องพี่ไปมาแล้ว
อ่าแล้วก็ไปโดนมาแล้วด้วย
นั่งอยู่อย่างนี้นะ
อ่า
เขาไม่เล่นรำทำเพลงนะ
เขาทำอะไรพี่
เขาไม่ได้เข้ามาบอกว่ารับบริการไหมคะดูแลไหมคะ
ครับ อืม
มาถึงปุ๊บเขาจับพวก
อ่า
เขาลากพลืบ
เออ
เขาถอดพลับ
อ่า
และเด็กอยู่
โอ้โห
สู้ไม่ได้
โอ้โห
จะนี่ปุ๊บกระเทยตึงแขน กระเทยสองคนตึงแขน
<laughs>
จบเลย
ไม่มันมีความอันตรายอยู่จริงๆนะที่เรามาพูดกันเป็นเรื่องเล่นๆเนี่ยนะครับก็คือจะโดนจู่โจม
ครับ ใช่
อันนี้จะโดนจู่โจมบ้างนะหรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบว่าเป็นคนที่ชอบผู้หญิงอยู่เนี่ยแหละนะ
ครับ อ่า
แต่ว่าด้วยเรื่องของหนังที่มันทำให้อารมณ์เราปาไปแล้วมีอีเก้งเนี่ยเดินมาปั๊บ
ครับ ฟับ
เสร็จอีเก้งเลยนะ
ใช่มืดมืดมันแบบว่าไม่รู้ไงมันแอบเสียงด้วยถูกป่ะ
เออ
แล้วเขาบอกอีเก้พวกนี้เนี่ยไม่ได้มาในรูปแบบแต่งตัวเป็นผู้หญิงสวยนะ
อืม
ไม่ได้มาเหมือนกับน้องปอยนะครับเนี่ยมาอย่างนี้เลย
ครับ อ่า
มาอย่างนี้เลยครับคือเป็นแมนแมนเลย
มาแบบน่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยจริงๆแล้วเราควรจะเข้าไปเอ่อทำเรียลิตี้โชว์ในนั้นนะพี่
จริงไหมครับ
เออ
ผู้กล้าผู้กล้า
เออ
หาผู้กล้า
ไปปุ๊บแอบถ่ายแม่งออกมาเลย
เอ
เอ
อ
อ
แล้วใครจะใครจะดูวะใครใครจะซื้อวีซีดีไปดูเนี่ย
ไม่ใช่แอบถ่ายออกมาแล้วก็เอาไปให้ตำรวจไงเอาไปให้ตำรวจเออว่าแบบเฮ้ยมันมีกิจกรรมอะไรแบบนั้นเกิดขึ้น
ผู้ชายโดนเก้ง อ๋อ ได้เดี๋ยวพี่แอบถ่ายเราเป็นคนนั่ง
ไม่เอาเดี๋ยวส่งตากล้องไป
เรานั่งดู เออ
เออ
ชอบชอบ
ชอบ
นะครับคือบอกหน้าห้องน้ำเนี่ยจะมีแบบว่ากระเทยยืนเรียงแถวกันเลยนะ
ครับ
แล้วบอกมีสองสองถังขยะครับ
ครับ
ถังขยะหนึ่งเนี่ยเอ่อเป็นถัง
จะเต็มไปด้วย
เป็นถุงยางล้วนๆเลยใช่ครับและอีกถังนึงเนี่ยจะแบบเอาน้ำเขาน้ำมาล้างตัวมันถังแกลลอนอะ
จริงป่ะ อ่า
นะครับเพราะแบบมันสกปรกและโสมมากเพราะฉะนั้นถ้าน้องมีโอกาสเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ลองไปลองไปดูกัน
โอ้โหพี่เมื่อกี้เรายังบอกเลยว่าอย่าไป
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ คือถ้าถ้าเกิดยังไงนี่อย่าเข้าไปเด็ดขาดเลย
เออ
อันตรายจริงๆนะสถานที่พวกนี้ก็ดีแหละที่มันเจ๊งกันไปหมด
ใช่
นะครับแล้วบางทีน้องๆอาจจะแบบว่าหลวมตัวเพราะเขาบอกว่าทุกวันนี้ตำรวจจับ
อืม
แม่งก็จะเข้าไปปุ๊บเขาฉายหนังเก่าก่อน
ใช่
อ่ะดูเชิงก่อนไอ้นี่มันมันมาจริงมาปลอมเป็นตำรวจหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม ตั้งใจถอดกางกงกางเกงหรือยัง
อ่านะครับพอมันดูว่าเออโอเคปลอดภัยไม่ใช่ตำรวจก็จะเปลี่ยนมาเป็นหนังควบหรือว่าหนังโป๊นั่นเอง
อ่า
นะครับพอเข้าไปปุ๊บเนี่ย
อืม
โรงไหนก็ตามที่แกมีเวลาว่างเข้าโรงหนังดีกว่าไม่คิดมากดูอะไรก็ได้เข้าไปปุ๊บเอ๊ะทำไมค่าตั๋วห้าสิบบาทว่าข้างในเป็นหนังเก่าเลยนะแกรีบเอาตัวรอดหนีออกมาก่อนเลยนะ
อืม อ่า
ก่อนที่จะถูกยัดเยียดความเป็นเก้ง
แล้วต้องเสียตังค์ให้มันด้วยนะพี่เขารู้สึกว่ามันจะมีราคาที่เซ็ตไว้อยู่
ใช่ เขาบอกว่าประมาณ สองถึงสามร้อย บาท
ใช่ก็ไล่ไปเลยตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย
ต่อ ครับ
หนึ่ง หนึ่งร้อยเนี่ยเสียวหนึ่งที
ครับ
สี่ร้อยเนี่ยเสียวหลายที
ใช่บุฟเฟ่บุฟเฟ่
หลายที่ด้วยหลายที่ด้วย
เขาคิดเป็นค่าหัว
อืม
ต่อหัว
<laughs>
หัวละร้อยสองร้อยว่าไปกระเทยพวกนี้เงินเดือนดีด้วยนะ
ใช่ไหม
เดือนหนึ่งเขาบอกวันหนึ่งทำได้สองสามพันบาท
อ่า
ถ้าขยันหน่อยบางเดือนเนี่ยเขาได้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะ
เฮ้ย
ใช่
โอ้โหแล้วแต่กล้องเรามันทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย
เออแม่งน่าจะไปหากินในโรงหนังพวกเนี้ย
เออใช่
แต่ก็เราไม่ตุ๊ด
ไม่ใช่พี่วัดนะหมายถึงไอ้พี่ยง
ครับผม เฮ้ยนั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นความคลาสสิกนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่แต่ก็หลงเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะครับทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นยุคของยุคโรงหนังดิจิตอล
แต่ผมว่านะพี่
ทรีดี
บางอย่างเนี่ยนะมันพูดว่าคลาสสิกเนี่ยคลาสสิกมันดูเป็นสิ่งที่มีค่านะแต่ว่าผมไม่ว่าไอ้โรงหนังพวกนี้มันไม่มันไม่ใช่สิ่งที่คลาสสิกอะคือมันเก่าจริงมันแบบเออมันเคยมีอยู่ในประวัติศาสตร์ของ
ครับ ครับ ไม่คลาสสิกนะไม่คลาสสิก ใช่ อืม
บ้านเราจริงๆแต่ถ้าหายไปแล้วก็ไม่ควรที่จะจดบันทึก
ใช่
หรือว่าควรที่จะไปแบบว่าขุดรื้อฟื้นมันมาว่าเฮ้ยนี่เป็นโรงหนังแบบหนังชั้นสองที่คนมาฮิตที่สุดคือมันไม่ควรใช่ไหมพี่
อืม อืม ใช่ ใช่แกพูดให้ฉันดูแย่ฉันแค่แค่อ่านตามสคริปต์
<laughs>
แกพูดให้ฉันดูแย่ทำไม มันมันมันต้องมีการปรับปรุงทุกอย่างเนี่ยคือโลกแห่งเขาเรียกว่าอะไรนะชาลส์ดาร์วินเนี่ยนะ
อืม
กฎแห่งวิวัฒนาการ
ครับ
คือคุณเป็นโรงหนังเก่าคุณไม่มีวิวัฒนาเขาไม่มีวิวัฒนาการเลย
อืม
มันจำเจคือถ้าอยากจะอยู่รอดได้ทุกวันเนี่ยมันต้อง อย่างแรกเลย
อืม
Dolby Digital Surround Sound ก่อน
อ่า
เสียงสะท้อน
<laughs> ใช่ไหมทำให้ทำทำให้มันออกมาแบบว่ามีแว่นแล้วมีพุ่งออกมาเลย
ทรี ดี ทรีดี ทรี ดี ใช่ เว้ยเปรี้ย
เออ อะไรอย่างนั้น
โหต้องต้องต้องหลบกันในโรง
แล้วก็แบบว่าต้องมีความ private
ใช่
จัดเป็นบูธมีกระจกมืดๆกันเป็น box เลยเป็น
เป็นบล็อก Enigma Enigma Enigma
box เลยเป็น box
เออเป็นเตียงเตียงคู่
เอาให้มันเป็นแบบวิวัฒนาการกันไปเลยคืออยากจะดูหนังโป๊รวมกับผู้อื่นก็เอาให้มันจริงจังใช่ไหม
ครับ ถูกนะแต่มันลงทุนไม่ได้ไงเพราะว่า
แล้วก็บริการนี่ก็เอาให้เต็ม max เลยเอาให้สวย
ใช่ ใช่
มาเลยจัดเลือกเล่นก่อนเข้าไปดูหนังซึ่งโอ้โหไอเดียเริ่มประเจิด
พูดถึงเรื่องตุ๊ดเกย์เลยเจไอเดียเยอะอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ตุ๊ดเกย์หมายถึงว่าเอาแบบผู้หญิงจริงๆเลยไงเออแบบเอาเป็นคล้ายๆอาบอบนวดเซิร์ฟเอ่อ
อ๋อ
Dolby Digital surround sound โหบานปลาย
อืม ดูดิพูดเรื่องพูดเรื่องสาระไม่ค่อยมีความคิดเห็นเลย
บานปลาย
เวลาพูดเรื่องเงี้ยเยอะเชียวอ่ะ
<laughs>
ทำไมไวยังไงเรื่องเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันวะพี่
นะ
แย่ละเดี๋ยวปรับจูนก่อนปรับจูนก่อน
มา ขอมันมาขอมันมาเอาแล้วเรื่องราวนี้ก็เล่าสู่กันฟังขำๆกันเลยกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะพูดก็คือว่ามันเป็นของเก่าสมัยก่อนมีเยอะ
เออ ครับผม อืม
ทุกวันนี้ใกล้จะตายแล้วซึ่งก็ดี
อืม
ไม่ต้องไปนะครับสถานที่อย่างนี้เสี่ยงเราไปโรงหนังสะอาดๆดูหนังเพลินๆดีกว่า
ใช่ไปนี่นะนอกยกเว้นเก้งกวางกระทงกระเทยอะไรแล้วเนี่ยนะยังเจออีกอย่างพี่
ดีกว่าเนาะ ครับ อะไรครับ
หนูครับ
เอาละ
หนูฮะแมลงสาบฮะ
นี่ โอ้สกปรกผมเลย
นั่งลงไปเนี่ยนะครับอาจจะมีแมงสาบชัยเข้าไปในก้นได้นะฮะ
ใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วกลิ่นในนั้นเนี่ยพี่ไม่รู้นะว่าโรงหนังหรือว่าสระว่ายน้ำว่าเหม็นกลิ่นคลอรีนเป็นบ้าเลย
โอ้โห โอ้โห มันมันแย่เลยแหละผมว่านะมันน่าจะแย่เลยแหละ
นะฮะ เปิด แย่อะไรไปหมดแล้ว
เราข้ามเรื่องนี้ดีกว่าพี่เราช็อกแล้ว
เอาล่ะไปว่าลิงก์นี้ขอแค่นี้ก็เลยกันนะจะอ้วกเลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะมาพูดถึงเรื่องสิ่งของประดิษฐ์ที่
อืม
ไร้ประโยชน์มาก และและในเมืองไทยเนี่ยเป็นอะไรที่มีเยอะมาก
ในบ้านเราใช่ไหม เยอะจริงๆ
เยอะจริงๆมีอะไรบ้างช่วงหน้าครับ